วัฒนธรรมแสนดี ประเพณีเข้าพรรษา เลอค่าสาวงาม องค์การบริหารส่วนตำบลหัวฝาย ขอเชิญเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของพี่น้องชาวตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์ ในวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ เชิญชมและเชียร์ขบวนฟ้อนรำของพี่น้องจากทุกหมู่บ้านของตำบลหัวฝายที่ส่งเข้าประกวด และขบวนฟ้อนรำของพี่น้องชาวบ้านขี้เหล็กวังน้ำใส ชมสุดยอดนางรำ ขบวนฟ้อนและดนตรีบรรเลงสุดอลังการ พร้อมขบวนแห่เทียนตกแต่งสวยงามยิ่งใหญ่ตระการตา ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ ร่วมชม ร่วมเชียร์และให้กำลังใจสาวงาม จากผู้เข้าประกวดนางเทียนของแต่ละหมู่บ้าน ที่สุดของสาวงาม งานนี้อย่าพลาด โดยการนำของท่านนายกชวลิตทวีธนวานิชและท่านรองนายกบุญมาปาจัด รองนายกเขมชาติสุวรรณแสง ผู้ใหญ่บ้านทองลื่นไกลจันทร์ ผู้ใหญ่บ้านคำผันคำเหลา สอบตลนชิตเกวิโก สอบตบุตรดีพรหมทอง สอบตบุญถมบุญศิลป์ สอบตสัญญาวงศา พร้อมคณะกรรมการหมู่บ้านขี้เหล็กวังน้ำใสทุกท่าน วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ เรามีนัดกัน บ้านขี้เหล็กวังน้ำใส ใส่ใจวัฒนธรรม เลอล้ำประเพณี ชวนพ้องน้องพี่ ชมของดีตำบลหัวฝาย สิบเก้า กรกฎาคมนี้ อย่าลืม